สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ประภาสองแปดเก้านะคะนำผ้าไหมสุรินทร์นะคะเป็นผ้าไหมมัดหมี่สวยๆนะคะ ฝีมือคนในครอบครัวฝีมือคนในชุมชนนะคะในจังหวัดสุรินทร์นะคะพัฒนาลายพัฒนาฝีมือเพื่อส่งมอบให้ทุกท่านได้รับของดีๆไปไว้ ใช้ไปไว้เก็บสะสมนะคะสนใจผ้าไหมแอดไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้นะคะจองผ้าไหมสวยๆก่อนใครค่ะวันนี้ผ้าไหมสวยมากนะคะเป็นลายมงคลนะคะลายสวยๆไปชมผ้าผืนแรกค่ะ ผ้าตะโกโทยกดอกเม็ดพริกไทยนะคะ พญานาคนะคะเป็นนาคเขียวเหนียวซับนะคะมีหน้านางชายครุยค่ะ หน้านางแบบนี้นะคะ หน้าเขียวค่ะ พญานาคแบบนี้นะคะผ้าไหมสองเมตรกว่านะคะผืนนี้ใหญ่มากนะคะเพราะว่ามีหลายลำนะคะเนี่ยค่ะพญานาคเต็มผืนนะคะ เชิงล่างนะคะแบบนี้ค่ะเป็นผ้าเชิงล่างด้วยนะคะ ด้านนี้ค่ะ พญานาคนะคะ นาคห้าคู่นะคะ ห้าตะกอโทยกดอกเม็ดพริกไทยค่ะมีหน้านางชายครุยนะคะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะผืนละ สามพันแปดร้อย บาทค่ะราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ผ้าผืนนี้สองเมตรกว่าค่ะ เพราะว่า ทอให้นาคเต็มชุดนะคะเต็ม เต็มตัวนะคะถ้าลายใหญ่ๆนะคะจะเกินสองเมตรนะคะ เขียวเหนียวซับนะคะสวยๆพญานาคค่ะ สนใจทักมานะคะราคา เบาๆนะคะ สามพันแปดร้อย บาทค่ะ ผืนต่อไปนะคะ นาคมาแล้ว ต่อไปนะคะ สิงห์ค่ะวันนี้ลายมงคลมานะคะ สิงห์เป็นห้าตะกอนะคะ สิงห์ตัวใหญ่มากห้าตะกอทอยกดอกเม็ดพริกไทยนะคะ มีหน้านางชายครุย คืนนี้สิงห์ใหญ่มากเหมือนกันนะคะ หลายลำมากกว่าจะมัดได้นะคะ เนี่ยค่ะ สิงห์มีห้าตัวนะคะจำนวนลำน่าจะเท่ากับนาคนะคะ ผ้าผืนนี้ก็สองเมตรกว่านะคะ สิงห์เป็นแบบนี้นะคะ สีแดงนะคะ มีสีเขียว ระยะนะคะ ผืนนี้เป็นผ้าเชิงแดงบนล่างด้วยนะคะ ผ้าตีกรอบด้วยนะคะ ตีกรอบคือเส้นขาวนะคะ นี่ค่ะ ตีเส้นแบบนี้นะคะ ผ้าเขาเรียกผ้าตีกรอบนะคะ เพราะว่าเวลาทอจะได้ดูง่ายขึ้นนะคะ แล้ววัดความสามารถของผู้ทอด้วยนะคะ ว่าทอตรงเส้นไหมนะคะ หมายถึงมัดลายนะคะ ดึงเส้นใหม่เนี่ยค่ะ แบบนี้ เชิงแบบนี้นะคะ ผ้าเชิงแดงด้วยนะคะ บนล่างค่ะ สิงห์ห้าตะโกโทยกดอกมีหน้านางชายครุยนะคะ เชิงแดงค่ะ ผืนนี้สองเมตรกว่านะคะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะ ผืนละ สามพันแปดร้อย บาทค่ะ ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ สิงห์สวยๆค่ะ ผืนต่อไปค่ะ สิงห์อีกตัวค่ะ ผ้าเชิงแดงนะคะ แดงแบบสดมากนะคะ ตรงนี้จะเป็นว่างๆนะคะ สิงแบบนี้ค่ะ สิงแบบนี้ก็สวยนะคะ สิงสามสี แล้วก็ตรงนี้ก็จะว่างๆนะคะไว้ เชิงแดงนะคะ ผ้าเชิงแดง ผืนนี้สวยแปลกนะคะ ปกติผ้าก็จะเป็นลายเต็มผืนนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นผ้าลายเชิงแทนนะคะ สิงแบบนี้สวย ตัวนี้สิงตัวเล็กหน่อยนะคะ สิงมีเจ็ดตัวค่ะ เก้าตัวนะคะ สิงมีเก้าตัว นี่ค่ะ เชิงสวยค่ะ หน้านางก็สวยอีกแบบนะคะ สิงตัวนี้สวย แล้วลายผ้า สวยอีกแบบ ผ้าไหมสวยทุกผืนนะคะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ ผืนละ สามพันแปดร้อย บาทค่ะ สามพันแปดร้อย บาท ราคานี้ อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ลายสิงห์นะคะ เป็นลายมงคลนะคะ อำนาจบารมีค่ะ พื้นต่อไปค่ะ สิงห์มาเป็นกวางแม่ลูกนะคะ ต่อไปเป็นกวางแม่ลูกนะคะ สวยค่ะ ห้าตะกอทอยกดอกเม็ดพริกไทยนะคะ มีหน้านางชายครุยค่ะ ผืนนี้ก็สวยแบบนะคะ ลายเล็กๆเต็มผืน สีฟ้าแซมสวย กวางก็น่ารักนะคะ กวางสวย สวยน่ารักเลยค่ะ ตรงสีขาวตัดอะค่ะ สวยมาก เชิงเป็นแบบนี้นะคะ สีสวยแปลกนะคะ ผืนนี้ เป็นห้าตะกอโทยกดอก เม็ดพริกไทยค่ะ มีหน้านางชายครุยนะคะ นี่ค่ะ สนใจทักมานะคะ ผืนละ สามพันแปดร้อย บาทค่ะ ราคานี้ เย็บริมอาบ ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ เผลอติดเย็บริมบางที สามพันแปดร้อย บาทนะคะ กวางน่ารักมาก สนใจทักมานะคะ พื้นต่อไปค่ะ ลายมงคลมาเยอะนะคะวันนี้ นกยูงค่ะ นกยูงลำแพนแบบนี้นะคะ ยูงลำแพน เป็นห้าตะกอโทยกดอก ลายลูกแก้วนะคะ มีหน้านางชายครุยค่ะ นี่ เห็นช่องว่างไม่ได้ค่ะใส่ดอกใส่ลายไปเต็มผืน นะคะ คนทอมองว่าว่างๆแล้วมันดูโล่งใส่ทุกอย่างนะคะเล็กๆน้อยๆเต็มไปหมดนะคะนี่ นกยูงสวยน่ารักนะคะ ลายข้างล่างตรงนี้ไม่ค่อยเห็นนะไม่เคยเห็น เพิ่งมาใหม่นะคะ ออกแบบเป็นลายดอกไม้นะคะ เชิงบายสีค่ะ ผืนนี้สวยอีกแบบนะคะนกยูง ยูงรำแพนนะคะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะผืนละ สามพันแปดร้อย บาทค่ะ อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ผืนต่อไปค่ะ สวยอีกแล้วเขียวเหนียวซับมานะคะอีกแล้ว นานๆมาทีหนึ่งนะคะ เป็นผ้าทอยกดอกลายก้นหอยมีหน้านางชายครุยนะคะแต่ทอสีเขียวลายเต็มผืน สีเขียวเต็มผืนอย่างเดียวไม่มีการมัดหมี่นะคะมัดหมี่ที่หน้านางเท่านั้นนะคะ เขียวเหนียวซับนะคะ ไม่ได้มาบ่อยๆนะคะสีเนื้อสีล้วนแบบนี้นะคะสีพื้นแบบนี้ เขียวเหนียวซับแต่มีหน้านางชายครุยนะคะ ทอยกดอกนะคะลาย ก้นหอยมีหน้านางชายครุยนะคะเขียวเหนียวซับ สีเขียวสวยๆท่านใดสนใจทักมาค่ะผืนละ สี่พัน แปดร้อย บาทค่ะ ผืนละ สี่พันแปดร้อย บาทราคานี้ อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ สวยมากค่ะผืนนี้สวย ทอยกดอกลาย ก้นหอยนะคะ ชอบ ทำไปด้วยพับเก็บไปด้วยนะคะเพราะว่าเวลา เก็บที่หลังมันเก็บยากค่ะผืนต่อไปค่ะจะยับก่อน นะคะ ผืนต่อไปค่ะ ผ้าทอยกดอกลาย ลีลาวดีมีหน้านางชายครุยทอด้วยไหมบ้านค่ะผืนนี้ทอด้วยไหมบ้านนะคะ นี่ ลายนี้สวย ผ้าทอด้วยไหมบ้านนะคะมีหน้านางเป็นแบบนี้ค่ะชายครุยนะคะผืนนี้ทอด้วยไหมบ้านนะคะ ลายแบบนี้ค่ะเป็นผ้าทอยกดอก ลายลีลาวดีนะคะ ทอด้วยไหมบ้านค่ะ ไม่ค่อยมีมานะคะลีลาวดีไม่ค่อยมีมาบ่อยๆนะคะ กว่าจะตามมาหา กว่าจะตามหาได้ทีละผืนนะคะเป็นเรื่องยากนะคะช่วงนี้ ทอยากนะคะเปลืองเส้นไหมเปลืองเวลาทอนะคะ ใช้ความจำเยอะนะคะทอผิดลายก็ผิดนะคะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะผืนละ สี่พันเก้าร้อย บาทค่ะทอยกดอกลายลีลาวดีมีหน้านางชายครุยทอด้วยไหมบ้านนะคะ ผืนนี้ทอด้วยไหมบ้านค่ะ ผืนต่อไปค่ะ มาอีกผืนค่ะ ผ้ามัดหมี่ทอ ยกดอกลายลีลาวดีมีหน้านางสองชั้น ชายครุยทอด้วยไหมบ้านค่ะ ผืนนี้หน้านางสองชั้นนะคะ ทอด้วยไหมบ้านค่ะ ลายแบบนี้นะคะ เป็นผ้าเชิงบนล่างค่ะผืนนี้ หน้านางสองชั้นนะคะ ตัวนี้หน้านางสองชั้นไม่ค่อยมีมานะคะ ผ้าหน้านางสองชั้น แต่จริงๆหน้านางอย่างเดียวก็สวยนะคะ หน้านางชั้นเดียวก็สวย หน้านางอย่างเดียว หมายถึงหน้านางทั้งผืนก็สวยนะคะ เคยเคยรับมาดูแล้ว เคยนำมาแล้วนะคะ สวยมาก เคยเห็นมาแล้ว ท่านใดสนใจทักมาค่ะ ผืนละ สี่พันเก้าร้อย บาท ราคานี้ อาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ สนใจทักมานะคะ ผ้าทอยกดอกลายลีลาวดี ผืนต่อไปค่ะ ผืนนี้ยิ่งพิเศษเลยค่ะ ทอยกดอกลายลีลาวดีนะคะ มีหน้านางชายครุยทอด้วยไหมบ้าน ธรรมชาติค่ะ โทนสีธรรมชาตินะคะ หน้านางเรือสุพรรณหงส์นะคะ เป็นลาย มงคลแบบนี้นะคะ ผ้าเชิงล่างเชิงเดียวนะคะ ผืนนี้ทอด้วยไหมบ้านนะคะ เนื้อนิ่มๆสวยๆนะคะ เนื้อสวย ไหมบ้านนะคะ เนื้อเสน่ห์ของไหมบ้านนะคะ คนขายชอบ ผืนนี้ถ้าอาบน้ำยาจะสวยมากกว่านี้นะคะ อันนี้ยังไม่ได้อาบน้ำยานะคะ สวยมากค่ะ สวยใจละลายค่ะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ ทอด้วยไหมบ้านค่ะ ผืนละ สี่พันเก้าร้อย บาทนะคะ อันนี้เป็นราคาพิเศษนะคะ ให้ในราคา เดียวกันกับสี เคมีค่ะ บางท่านก็ชอบสีเคมี บางท่านก็ชอบสี ธรรมชาตินะคะ เพราะว่าสี โทนธรรมชาติจะ บางท่านอาจจะมองว่าจืดจืด บางท่านก็ไม่ชอบชอบสีเคมีมากกว่าลายชัดกว่านะคะ สวยมากค่ะ ชอบไหมบ้านด้วย <laughs> ชอบไหมบ้าน กับลีลาวดี พอมาอยู่ด้วยกันแล้วสวยค่ะ นี่ ท่านใดสนใจทักมานะคะ แอดไลน์เบอร์นี้สอบถามนะคะ จองผ้าก่อนใครนะคะ ฝากกดติดตามค่ะ กดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปก่อนใคร จองผ้าก่อนใครด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ